อะไรคะแม่แอน เกิดอะไรขึ้น
เหมือน ป๊าป๊าของแม่จะติดโควิดอะ
อากงนะคะกงของน้องเกณฑ์น้องกายน้องเกณฑ์ใช่ไหม
แล้วคือกังวลมากเพราะอากงมีโรคประจำตัวแบบเยอะเลยทั้งโรคหัวใจทั้งโรคเบาหวานทั้งโรคแบบลิ่มเลือดอุดตันอะ
ตอนนี้น่ากลัวเพราะว่า เขาว่าเปิดร้านอยู่ที่วงเวียนใหญ่เนาะ แล้วก็
เป็นร้านขายของอุปกรณ์ตัดเล็บ
ตอนนี้ลูกน้องเขาอะ
ลูกน้องคนสนิทอะคือเป็นแบบ
เหมือนจะเป็น หายใจไม่ออกเอ้ย
อาการแบบก็คือไม่รู้รสไม่ได้กลิ่นไม่ได้อะไรแล้วแล้วคือ
ไม่มีกลิ่น
ตัวพี่เรียกเลยนะพี่วันชัยเขาก็แบบเหมือนยังหาที่ตรวจไม่ได้ไปที่นู่นที่ไหนก็ไม่รับตรวจจนวันนี้คือแบบเหมือนเขาก็อาการไม่ดีแล้ว
อืม อืม
ยังหาที่ตรวจไม่ได้ในขณะที่ป๊าป๊าแม่แอน คือเป็นมาแล้วแบบ ป่วยมาแล้ว3 วันก็คือเป็นอาการเหมือนไข้หวัดทั่วไป เขาก็พยายามหาที่ตรวจก็กังวลใจ
อืม คนงานเนี่ยเขาก็แบบไม่ได้กินแล้วแต่ว่าเขาหาที่ตรวจไม่ได้ต้องบอกเลยว่าไม่หาที่ตรวจยากมากตอนเนี้ย
ใช่ ใช่คือไปที่ไหนก็ไม่รับไอ้ที่บอกว่าตรวจเชิงรุกอ่ะก็ไปตั้งแต่ตี 4ตี 5 ก็เต็มอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ก็ไม่ได้อีก
ป๊าป๊าของแม่แอนอากงนะเขาก็แบบ <coughs> เหมือนก็มีอาการเป็นหวัดมากระเสาะกระแสะมา 2-3 วันแล้วเขาก็แบบเอ้ยกังวลใจอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบไม่ได้กลิ่นหายใจไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อลงปอดหรือยังเมื่อวานวันอาทิตย์ เขากระวนกระวายเขาก็เลยหาที่ตรวจได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลบางขุนเทียน
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าต้องรอผลถึง48ชั่วโมงเลยแม่แอนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานแล้วถ้าเกิดแบบ
เป็นอะไรขึ้นมา
เราไม่รู้ว่าเชื้อมันลงปอดไปหรือยังอะไรเงี้ยบางคนไม่มีอาการแต่เชื้อลงปอดแล้วก็มีแล้วเขาแบบมีโรคประจำตัวอายุก็เยอะแล้วอายุ70กว่าแล้วอะ
ใจเย็นๆแต่ว่าผลยังไม่ออกมาม้าก็ใจเย็นๆก่อน คือก็มีแม่ของแม่แอนก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
มาม่าก็เป็นหวัดแต่ว่าแบบเขาค่อนข้างแข็งแรงอะไรเงี้ยก็คือแค่มีอาการเป็นหวัดเจ็บคอมีไข้
ก็ป่วยเหมือนกันแต่ยังไม่มา เดี๋ยวผลจะออกเมื่อไหร่นะ
พรุ่งนี้บ่ายๆ
พรุ่งนี้บ่ายๆกังวลมากเลยตอนเนี้ย
คือ deadline ล่าสุดเลย
เบบี้เกนเบบี้เกนห้ามซนห้ามดื้อนะช่วงนี้หม่าม้าเครียดนะ
คือแบบ มันใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีจนแบบ
มาใจเย็นมาใจเย็นมาใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ใจเย็น ใจเย็นก่อนพรุ่งนี้รอเย็นนี้ก่อน รอเย็นนี้มีอัปเดตอะไรก่อนแล้วค่อยมาดูแผลนะ วันนี้เป็นวันซุปเปอร์แย่ของครอบครัวเราจริงๆ
ของมาม่าด้วย เจ็บไหมลูก
นี่หายชา
หายชาแล้วให้หมอให้ยามากินปะ
ให้ยามา กินยาฆ่าเชื้อ ห้ามโดนน้ำ
ต้อง หมอให้แบบบ้วนปากอะไรเงี้ยป่ะเพราะฟันก็แปรงไม่ได้
ยาบ้วนปากเราเอง
อยากให้ใช้ยาลดบ้วนปาก
เดี๋ยววันนี้อย่าไปยุ่งกับมันอ่ะเดี๋ยวก่อน
วันนี้ก็ต้องกินตักกินดีๆอ่ะ
ช่าง วันนี้ไม่ต้องถ้าไม่หิวไม่ต้องกินอ่ะหิวไหม ฮะ
หิวอะไรไม่ได้หรอกต้องกินแหละมันจะได้หายเร็ว ฟันไม่เจ็บอะไรใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ยังก็ยังดีที่ฟันไม่เป็นไรถ้าฟันเป็นไรนี่งานเข้าเรื่องใหญ่เลย ต่อไปนี้ต้องดูแลไอ้นี่ดีๆนะลูก เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ลงผลออกมาแล้ว
อากงอาม่าติดโควิดค่ะ2คนเลย
ก็โอ้ วันที่แย่มากจริงๆก็ แต่ว่าเดี๋ยว น่าจะโอเคละเนาะเพราะว่าเรา
ตอนนี้ก็คือ ดำเนินการเรื่องเข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยก็คือจะเข้าโรงพยาบาลได้
ก็ โอ้ยไม่รู้จะพูดไง
แต่ว่าคือ โควิดมันทำให้เรายากอย่างหนึ่งเนาะปกติเวลาเราเจ็บป่วยเราก็จะไปเยี่ยมไปมาหาสู่กันได้แต่ตอนนี้คือเหมือนเราต้อง
หาส่งใจไปอย่างเดียว
ให้อากงอาม่าไปอยู่โรงพยาบาลเพียงลำพังส่งกำลังใจได้แค่ผ่านทางแบบข้อความในมือถือวิดีโอคอลคุยกันแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ก็หวังว่าอากงอาม่าจะแบบฟื้นตัวไวๆอ่ะไม่ได้แบบเป็นเคสหนัก
อย่าไปลงปอดเนาะ
ไม่ได้เป็นเคสหนักเหมือนคนอื่นที่เราแบบเคยได้ฟังข่าวมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
นี่กายนี่คลิปที่แล้วใครไปดูฮะนี่ปากแตก วันนี้ถือว่าเป็นวันร้ายๆนะฮะอ่ะแต่ไม่เป็นไรส่งกำลังใจให้ทุกคนนะ น่าจะไม่ใช่แค่ครอบครัวเราแหละนะคงจะลำบากกันทุกคนเลยอ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะมีอะไรก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย